สวัสดีค่ะทุกๆคน เนื่องจากว่าเอ่อยังเดินทางไปที่อื่นไม่ไหวไม่ได้ แล้วก็ที่บ้านก็เป็นห่วงด้วยนะคะ ก็เลยบวชขาวนะคะ บวชขาวด้วยการ ถือศีลแปด นะคะ เอ่อเดี๋ยวจะเริ่ม พรุ่งนี้ แต่จริงๆอ่ะอาจจะเป็นประมาณศีลห้าศีลเจ็ด เพราะว่าที่นอนที่บ้านอ่ะมันสูงอยู่ แต่เดี๋ยวแอมอาจจะปูนอนพื้นเนาะเดี๋ยวแอมต้องดูอีกทีหนึ่ง ก็เลยแบบจะใช้การบวช ขาวปฏิบัติอยู่ที่บ้านแทนนะคะ แล้วก็ ในระหว่างเนี้ยพอดีว่าคอร์สออนไลน์เนี่ยมัน มันทำต่อไม่ติด คือมันมันผ่านมานานแล้วแล้วความรู้องค์ความรู้เก่ามันเอาไปละ สิ่งที่มีอยู่ที่ดีๆอ่ะก็ยังคงเก็บไว้นะคะ แต่ว่าเอ่อน่าจะต้องมีการอัปเดต ในส่วนองค์ความรู้อะไรเพิ่มขึ้นอีกสักหน่อยนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งนะคะ มันมีประเด็นนะคะที่แบบมีคนที่ต่อว่าแอมรุนแรงมาก บอกว่าแอมเป็นตัวอันตรายนะคะ เป็นไบโพล่า เป็นบ้า เป็นบอขึ้นไป อะไรใดๆเนี่ยนะคะ อ่า นะคะ แล้วก็ แล้ว แล้ววันนี้ เอ่อ ที่แอมทำคลิปไปนะคะ เขาบอกว่าไปพาดพิงอะไรเขาอ่ะ ไม่เข้าใจ ไปพาดพิงอะไรเขาอ่ะ ก็แค่พูดความจริงว่ากลางคืนเขาไม่หลับไม่นอนกันนะคะ คือคุณ คุณ คุณลูกสาวบ้านนั้นนะคะ เขาไม่ ไม่ค่อยชอบนอนตอน ตอนคืนนะคะ ก็ ก็ถึงเวลาเขาก็ตีห้ามามูมาทำอะไรก็ไม่รู้นะคะ ซึ่งแอมอะ จะต้องนอนใช่ไหม เพราะแอมอะ เอ่อ เรื่องการนอนมีผลกับสมองของเรามากๆ และแอมก็ไม่รู้ว่า เฮ้ย สมองเขาอะ ดีมีปัญหาหรือเปล่า เพราะเขาไม่รู้ว่าเขาพฤติกรรมการที่ไม่นอนตอนคืนของเขาอะมีมานานแค่ไหนแล้วนะคะ แต่มันเป็น เป็นเรื่องจริงอะที่แอมแค่แค่พูดแชร์ออกไป แล้วแอมไม่ ไม่ แล้ว แล้วก็ในความเชื่อหลายๆอย่างของ ของการมู ก็จริงๆก็ respect ทุกๆคน แต่แค่บอกว่ามันคนละแนว มันแอมไม่ได้ แอมไม่ได้มูขออะไรเบอร์นั้น ไม่ได้ทำพิธีกรรม อะไรอย่างนั้น ไม่ได้เป็นคนชอบพิธีกรรมด้วยอะนะคะ เป็นคนชอบปฏิบัติ นะคะ เป็นคนชอบตรงนี้ และจริงๆก็ไม่ได้ลบหลู่ใคร ก็แค่บอกว่าคนละแนว นะคะ แต่เขาบอกว่าเขาอยากจะฟ้องหมิ่นประมาทแอม แอมก็จริงๆแอมก็เคยแอมทะเลาะกับเขาใช่ค่ะ แอมก็อยากจะฟ้องหมิ่นประมาทเขาเหมือนกันนะคะ เขาเอาไปโพสต์ในกลุ่มนะคะ ว่าแอมอะเป็นตัวอันตราย และแอมไม่รู้ว่าเขาเอาไปพูดในสื่อไหนอะไรบ้างนะคะ นะคะ อ่าที่บ้านทิพย์ธนาวดีเนี่ยแหละค่ะ ลูกสาวของท่านอาจารย์นะคะ เอ่อ เราอะมีปัญหากันนะคะ ซึ่งแอม ไม่เอาเลยนะคะ ก็คือปกติเนี่ย ถ้า ถ้า เราเหมือนกับไม่ถูกชะตาแล้วเรามีปัญหามากๆกับใครเขาแรงมากนะคะในวันที่แอมออกมาด้วยมีอาการอะไบโพล่ามันขึ้น เล็กน้อยไม่ได้ขึ้นแรงเพราะว่าแอมไม่ใช่พี่เสกโลโซนะมาไลฟ์ได้สี่วันติดอะ เออเพราะว่ามันมันขาดมันมีอาการขาดอดนอนจริงๆนะคะมันทำให้เคมีของเราเนี่ยมันเพี้ยนไป จะได้ค่ะเพราะว่าไปอยู่บ้านท่านอาจารย์ก็ตั้งแต่เดือนกุมภามีนาเมษา เกือบสามเกือบสามเดือนนะคะสองเดือนกว่าเนี่ยมันแค่สองอาทิตย์อะเคมีไม่ไม่นอนตอนคืนหรือนอนไม่พอตอนคืนแค่สองอาทิตย์อะเคมีมันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปได้แล้วแล้วอันนี้มันน่ะ มันนานกว่านั้นนะคะแล้ว เขาไม่ลอง ดูตัวตัวเองบ้างเหรอเพราะว่าแอมอะก็เข้ากระบวนการรับการรักษานะคะ ก็มีหลักฐานทุกอย่างค่ะและแอมก็เป็นคนที่พูดความจริงและยอมรับความจริงด้วย นะคะพร้อมให้พิสูจน์หลักฐานทุกอย่างนะคะเอาผลตรวจผลวินิจฉัยผลอะไรทุกๆอย่างเอามายืนยันกันได้เลยค่ะนะคะแล้วก็อยากจะฟ้องหมิ่นประมาทเขาเหมือนกันค่ะในข้อความที่เขาลงว่าแอมเป็นตัวอันตรายเป็นไบโพล่าเป็นบ้าเป็นบอไบโพล่าไม่ใช่คนบ้านะคะ อันนี้คุณสร้างตราบาปมากๆและแอมเป็นตัวอันตรายแอมเป็นตัวอันตรายตรงไหนคะ โรคไบโพล่าแอมเคยบอกแล้วนะคะให้คุณหมอทั้งประเทศนี้มายืนยันได้เลยค่ะ นะคะโดยโดยเฉพาะคุณหมอเฉพาะทางโรคไบโพล่ามันไม่ได้เป็นโรคที่แบบอาละวาดแต่เขาอาจจะเกรี้ยวกราด นะคะก้าวร้าวเมื่อถูกขัดใจ ทั้งสองขั้ว แค่ก้าวร้าวแต่ไม่ทำร้ายใครแอมไม่เคยมีประวัติต่อยตี ทำพังอะไรข้าวของเสียหาย การที่เอ่อไปจุดธูปนะคะแล้วเอาขี้ธูปโปรยที่บ้านเขาเนี่ยเพราะมันมีสารมันมีคนมันมีคลิปวงจรปิดที่ปิดไฟเขาปิดไฟค่ะมันเกิดขึ้นในคืนวันจักรีนะคะ คือวันที่หกนะคะก็ เขาปิดไฟแล้วเขาก็เปิดพัดลมแล้วเขาเอาสารสีขาวเนี่ยปอดพ่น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 ไปหมดเลยและแอมก็แสบร้อนไปทั้งตัวแล้วแอมก็อุดเอ่อจมูกเนี่ย ก็แย่ด้วยนะคะแล้วท่านอาจารย์นะคะกับ น้อง ลูกสาวท่านอะเคยบอกเองว่าวิธีแก้ วิธีแก้พิษวิธีแก้อาถรรพ์อะไรพวกนี้นะคะก็ใช้ขี้ธูปผงขี้ธูปที่เป็นมงคลอะโรยนะคะแอมก็จุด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 และแอมก็ดูด้วยนะมีกล้องวงจรปิดดูได้เลยค่ะ แล้ววันนั้นอ่ะเขาก็เรียก เขาก็เรียกไม่มีใครขึ้นมาช่วยแอมเลยนะคะ แต่แต่ว่าเขาเรียกตำรวจมาแล้วก็แอมก็ขอดูว่า เป็นตำรวจเป็นตำรวจสองท่าน สอนอแถวๆนั้นแหละค่ะแถวปทุมธานีเนี่ยนะคะแล้วผมก็ขอดูว่าเป็นท่านตำรวจชื่ออะไรแล้วมีหมายศาลมาไหมจะมาพาเราไปไหนจะพาเราออกจากบ้านหรือว่าอะไรจริงๆเราก็ไม่ได้อยากอยู่นะคะเราแค่อยู่ช่วย อ่าเราแค่อยู่ช่วยงานแล้วก็อยากเราอ่ะก็อยากอยู่แค่ รักษาตัว นะคะช่วงหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่ารักและเคารพในเอ่อ ใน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 สิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะพระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์แล้วก็มีในในหลวงรัชกาลที่เก้าอ่ะมีอยู่ที่นั่นอ่ะเยอะมากนะคะแล้วก็เคารพในในในตัวของท่านอาจารย์แล้วก็ลูกศิษย์หลายๆคนก็น่ารักนะคะ เออแต่เนี้ยแต่มีปัญหากับเขาเนี่ยเนี่ยแล้วเขาก็แล้วจริงๆนะ ไม่ได้เป็นเพื่อนกันใน Facebook กับเขาด้วยนะคะ ไม่ได้เป็นเพื่อนแทบจะไม่ได้เป็นเพื่อนใน Facebook กับใครเลยในกลุ่มที่เจอที่บ้านทิพย์ธนาวดีของบ้านอาจารย์ยศวัฒน์ทิพย์ธนาวดีเนี่ยนะคะ แทบจะไม่ได้เจอ แทบจะไม่ได้มีใครเลยที่แอดทางโซเชียลมาไม่เข้าใจว่าดังนั้นเนี่ยอาจจะมีคนตามส่อง ซึ่ง อาจจะเป็นกลุ่มมิจฉาชีพหรือเปล่า เพราะแอมก็พูดมาตลอดเนาะว่าแอมกำลังเผชิญกับแก๊งมิจฉาชีพนี้อยู่แล้วก็ถูกทำให้กลายเป็นคนบ้าคนบอแน่จริงก็เอาให้มันเป็นคดีไปเลยค่ะมาค่ะฟ้องหมิ่นประมาทให้มันเป็นคดีให้มันสู้กันให้สุดไปเลยค่ะ เอาหลักฐานนะคะการรักษาของแอมเนี่ยที่เจาะเลือดเนี่ยงงเหมือนกันว่าทำไมถึงถูก จับเข้าห้องฉุกเฉินแอดมิดแล้วก็ฉีด ฉีดยาให้สลบแล้วฉีดยาอะไรอีกก็ไม่รู้ค่ะแล้วไปโผล่อีกทีนึงที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยานะคะมันเป็นการกระทำที่ถูกกฎหมายหรือไม่ นะคะแล้วในกระบวนการนะคะเขาจะเอาโพแทสเซียม มาให้แอมทานเสริม โดยที่ยังไม่ได้มีการจ่าย จ่ายเงิน นะคะ ปกติแล้วเนี่ยมันมันข้ามขั้นตอนนะคะ แล้วก็ห้องตรวจก็ไม่ได้ไปห้องตรวจทั่วๆไปอยู่ห้องฉุกเฉินแล้วก็อยู่บริเวณด้านหลังของโรงพยาบาลมนารมนะคะ เออแล้วก็ไปโผล่อีกที่นึงแล้วก็อย่างมีปากช่องนานาด้วยนะคะที่ถูกรัดมัดตัวอันเนี้ย เป็นตำรวจปลอมเลยแหละยืนยันเลยแหละเพราะว่าขอหลักฐานมาแล้วชูเป็น กระดาษแล้วเป็นขีดๆนะคะซึ่งจริงๆแอมอยากจะ move on จริงจากเรื่องพวกนี้ละแต่รู้สึกว่าถูกรบกวน ไม่หาย สักทีนะคะ แล้วก็ถ้าต้องถูกจับรัดตัวนะคะกลายเป็นคนบ้าคนบอเอ่อให้ไปอยู่ที่โรงพยาบาล ให้ไปขัง อืมอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา ที่เป็นหับของเขาตึกระดาวันอะนะคะ ลองคุณลองคุณลองให้ตำรวจหน่วยงานใดๆที่เป็นของจริง นะคะไปเยอะๆนะคะไปตรวจพร้อมกันที่บ้านทิพย์ธนาวดีบ้านแอม ที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยานะคะแล้วก็ยังมีตามวัดด้วย ในหลายๆที่เลยแต่เอาบ้านคนหลักๆก่อนเนี่ย ที่สำคัญคือบ้านทิพย์ธนาวดีแล้วก็เนี่ยที่บ้านแอมเนี่ย นะคะ มาตรวจดูว่ามันมีการ ความผิดปกติไหมมันมีการทำให้ประตูหรือหน้าต่างบางบานบางที่อ่ะถูกปลดล็อกไหมแล้วมันมีการวางยาสารพิษสารเสพ ไม่ได้สารเสพติดสารพิษ อะไรบางอย่างอยู่จริงๆไหมแล้วในเลือด ของแอมกับคนในครอบครัวของแอมอ่ะ มันมีสารพิษ อยู่หรือเปล่า นะคะบางทีเราก็พยายามเลี่ยงละเรารู้ว่าเป็นคนมีสัมผัสที่หกแอมเป็นคนมีเซนส์อะแต่ก็พูดไปก็เหมือนคนบ้าคนบอ แต่เราจะเลี่ยงไม่กินยังไงอะ เมื่อคนที่ให้มาคือ แม่ของเรา อืม นะคะ มันก็เหมือนตอนนั้นน่ะไปอยู่ที่บ้านอาจารย์ก็ก็ก็ทานก็เราไม่ได้พาดพิงถึงบ้านอาจารย์ด้วยนะด้วยซ้ำนะในจุดนี้นะคะถ้าดังนั้นถ้าจะฟ้องหมิ่นประมาทฟ้องมาเลยค่ะเพราะว่าจริงๆดิฉันเองเนี่ยก็อยากจะฟ้องหมิ่นประมาทคุณเหมือนกันนะคะเพราะว่าคุณทำให้เราอะเสียชื่อเสียง นะคะแล้วก็เป็นการบูลลี่ เป็นการ สบประมาทเป็นการหมิ่นประมาท คนที่เป็นโรคไบโพล่าแล้วก็กำลังรักษาตัวอยู่แล้วมันเป็นโรคที่ไม่ใช่โรคประจำตัวสามารถรักษาหายได้ด้วยนะคะแล้วคุณก็มาบอกว่าเราเป็นตัวอันตรายด้วยนะคะซึ่งเสียหายมากแล้วก็ข้อความบทความที่คุณใช้มันแรง มากเราก็มีคนส่งข่าวมาให้เหมือนกันเราทุกคนมีคนรักและมีคนเกลียดค่ะนะคะแอมเป็นคนที่ทำอะไรแล้วก็เก็บหลักฐานทุกอย่างนะคะจะได้มีการค้น นะคะ เอาไปเยอะๆนะคะเจ้าหน้าที่เอาหมายศาลไปเลยค่ะ ขอแจ้งความผ่านออนไลน์ตอนนี้เลยได้ไหมคะ เอาหมายศาลเข้าไปค้นเลยค่ะว่าประตูสี่บานที่บ้านอาจารย์อ่ะมันไม่ได้ล็อกอะมันจริงไหมนะคะ มันถูกวางยาให้ไม่ได้ล็อกแล้วเอาหมาดำตัวนึงอะมาเฝ้าแล้วมันมันไม่กัดคนอื่นมันกัดแต่ท่านอาจารย์อ่ะเพื่อไม่ให้ไม่ไม่ให้เข้าไปแก้อะค่ะ มันคืออะไรนะคะแล้วก็มันมีการปิดพลังพุทธคุณที่บ้านอาจารย์และตามวัดและที่บ้านแอมด้วยเนี่ยจริงไหม มีการวางไอ้ที่สำคัญอะอ่ะตรงนั้นอะพลังพุทธคุณมันอะ มันอาจจะดูอะงมงาย เอาเรื่องสารเสพติด นะคะ ไม่ใช่สารเสพติด สารพิษต่างๆที่ใช้ เพราะเขาจะทำงานนี้สำเร็จไม่ได้ถ้าเขาไม่มีสารพิษ ปริมาณมาก นะคะ ทั้งเป็นผงสีขาวผงสีแดง นะคะ มา โปะที่ท่อน้ำร้อน นะคะ ใช้อาบใช้ดื่มใช้กิน นะคะ ลองไปดูว่ามันมีจริงไหม แล้วแบบมีเสพใสๆ และมีน้ำสีอื่นๆด้วย นะคะ ลองไปดูว่ามันมีความผิดปกติจริงไหม รั้ว ทำไมถึงไม่ถูกซ่อม ท่านเป็นดูเป็นคนไม่มีเงินหรอ ก็ไม่นะ ก็มีคนมาวนเวียน ของเงินท่านเยอะแยะไปนะคะ จริงๆไม่อยากพูดถึงแล้วนะ แต่ว่าวันนี้ได้สารมาว่า เอ้ย เขาอยากจะฟ้องหมิ่นประมาทเรา จัดมาค่ะ เพราะว่าเราก็อยากจะฟ้องหมิ่นประมาทคุณ แล้วเราก็อยากจะฟ้องคดีอื่นๆด้วยนะคะ มีคนหายหลานนะของท่านอาจารย์นะคะ ชื่อ อาชินะคะ ถ้า เขากลับไปอยู่ที่พะเยาจริงๆแล้วก็ดีใจด้วยนะคะ แต่ถ้าเขาหายตัวไป โดยการถูกฆาตกรรมอำพราง จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องธรรมดา มันไม่ใช่เรื่องปกติ ชีวิตคนหนึ่งคนนะคะ แอม เลยจุดที่กลัวตายมาแล้วค่ะ นะคะ ดังนั้น ก็ขอสู้ไปให้สุด ในวันที่มันท้ออ่ะ มันท้อนะ มันท้อมันไม่รู้จะสู้อะไร มันกำลังสู้รบอยู่กับอะไร ก็ไม่รู้อ่ะ แต่พอมาเนี่ย ถ้าขบวนการแก๊งพวกนี้ค่ะ เขากลับตัวกลับใจ เราก็ยินดีที่จะ สร้างงานสร้างอาชีพให้ แต่ดูแล้ว คงจะไม่ เพราะพวกนี้นะคะ มันทำได้ทุกอย่างที่ไม่ดี เขาคิดดีไม่ได้อะ ถึงในเรื่องนี้เป็นมิจฉาชีพ นะคะ ก็ถ้าปราบปรามแก๊งขบวนการพวกนี้ไปได้ เป็นขบวนการใหญ่ค่ะ มีคนเยอะเลยนะคะ แล้วก็ ลิสต์รายชื่อที่แอมทำไป แล้วก็ส่งให้ พยาน หลายๆคน หลายๆท่าน แล้วก็ที่ที่มีนะคะ ไว้ส่งให้ตำรวจแล้วด้วย นะคะ แต่พวกนี้นะคะ คุณตำรวจจะต้องระวังนะคะ พวกนี้มันจะไปปิดพลังพุทธคุณของศาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ของสอนอของท่าน ลองจับพิรุธสังเกตดูนะคะ มันอาจจะปลอมตัวมาเป็นตำรวจแล้วไปทำ หรือปลอมตัวมาเป็นคนเก็บขยะ คนทำความสะอาด ปลอมตัว มันปลอมตัวเป็น ได้สารพัดที่มันจะหาทำอ่ะ ซึ่งสิ่งแรกที่มันจะทำก็คือไปปิดพลังพุทธคุณของ เอ่อ ศาลพระภูมิเจ้าที่ก่อน นะคะ คุณลองไปดูเลย มันจะเอาช้างม้าวัวควาย เอาฉัตร เอาอะไรไปตั้ง เอาผงขาวๆไปโรย เอาผ้าแดงผ้าอะไรไปผูกนะคะ พวกเนี้ย แล้วก็เอาธูปไปปัก นะคะ มีแต่ธูปไปปักอะ พวกเนี้ยมันจะปิดพลังพุทธคุณ ของ ท่านเจ้าที่ค่ะ แล้วก็เอาลูกแก้วใสๆไปวางด้วยค่ะ พวกนี้จะปิดพลัง นะคะ